แล้วก็ไปที่หน้าเว็บ เลยนะคะ Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Simple Map นะคะ ก็เลือกอันที่2นะคะ โอเคค่ะ โหลดได้ทั้งในโทรศัพท์นะคะ เป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าจะลง ใน แล็ปท็อปก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็ไปที่ Try to Free นะคะ ไปที่ Try to Free แล้วเนี่ย มันก็จะมาโผล่ที่หน้า ที่ เลือกใช้ว่าเราจะเลือกใช้แบบ 30 วันฟรี เพราะมันจะมีแบบเสียตังค์ด้วยนะคะ ต่อมาเมื่อเราคลิกแล้วเนี่ย เราก็จะโผล่ที่หน้า Choose Platform นะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มทั้ง Apple Store แล้วก็ Google Play นะคะ เมื่อเราคลิก เราก็จะมาเลือกที่ Apple Store นะคะ เมื่อเราคลิกที่ Apple Store แล้วเนี่ย เราคลิกที่ Apple Store แล้วเนี่ย มันก็จะไปโผล่ที่หน้า ของหน้า Apple Store ที่หน้าของแอปพลิเคชันเลยค่ะ แต่โหลดที่หน้าแอป Apple Store ของเรา แล้วเราก็พิมพ์ Simplemind เมื่อเราพิมพ์ Simplemind เนี่ย พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาโผล่ที่ หน้าแอป แล้วมันก็จะมีอยู่2เวอร์ชันค่ะ เวอร์ชันเสียตังค์เป็นแบบซื้อไปเลยกับ แบบฟรีค่ะ โอเค เราก็โหลดแบบฟรีมานะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเรากด Open นะคะ เมื่อเรากด Open แล้วนะคะแอปมันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ มันก็จะขึ้นทัวร์ให้เราว่าเราสามารถเรียนรู้กับเขาได้ว่าแอปนี้จะใช้ได้ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะกด cancel ออก เราก็จะมาหน้าที่เมื่อเรากดเข้าแอปนะคะ มันก็จะมาที่หน้าแรกก็จะเป็นหน้าเปล่าๆ แล้วก็มีตัว หัวข้อ center นะคะ ของ Mindmap ขึ้นอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วเราก็มันสามารถตรงหัวเนี่ยนะคะ มันสามารถ พิมพ์ชื่อหรือพิมพ์หัวข้อได้ ก็คลิกที่ตัว T ค่ะ มันย่อมาจาก text นะคะ แล้วก็พิมพ์ หัวข้อส่วนตรงโน้ตนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่เพิ่มเติมว่าหัวข้อนี้เหมือนจะบอกอะไรบ้าง หรือว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้บ้างนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะคะว่า เราจะใส่ลงไปอะไรบ้างอย่างตัวอย่างนี้ก็จะใส่กลุ่มทานตะวันนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย โอเค เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่า มีฟังก์ชันอะไรให้ใช้บ้างใน Simple Mindmap นะคะ ก็ Simple Mindmap ก็จะมี จริงๆมันจะมี เพิ่ม ตัวโยง ออกไป ก็คือ เพิ่มตัวโยง เพิ่มข้อความ เชื่อมโยง topic อีก topic หนึ่งนะคะ ที่ต่อออกมาจากหัวข้อออกไป ก็เราก็จะใส่ สิ่งที่กลุ่มทานตะวันที่เราอยากใส่นะคะ ก็จะเป็นงานอดิเรกนะคะ ก็ใส่ลงไป โอเค ซึ่งถ้าเราตรงที่โน้ตเนี่ยค่ะ ที่เราคลิกตรงที่เราเพิ่มโน้ตไว้ตอนแรกที่มันเป็นหัวข้อ text แล้วก็มีโน้ตนะคะ ก็คือมันเมื่อเราคลิกมันจะมีปุ่มสีเหลืองขึ้นมา เมื่อเราคลิกเราก็จะเพิ่ม โอเค เราอยากเพิ่มโน้ตนะคะ สมาชิกกลุ่มลงไปนะคะ โอเค ใส่เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรา คลิกดูเนี่ย มันก็จะ เราใส่เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราคลิกดูเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแถบเทาแล้วก็ขึ้นสิ่งที่เราโน้ตไว้นะคะ เมื่อเราอยากเพิ่มแขนอีกแขนนึง เราก็กดที่บวกนะคะ มันก็จะเพิ่มแขนอีกแขนนึง ถ้าเราไม่พิมพ์มันก็จะหายไปค่ะ แต่ถ้าเราพิมพ์ไว้มันก็จะยังอยู่ หรือเราไม่อยากให้มันโผล่มา เราก็สามารถคลิกหลบได้ค่ะ นี่ก็จะเพิ่มงานอดิเรก ก็จะมีแขนสองแขนต่อมาจากหัวข้อนะคะ เราสามารถเปลี่ยน รูปแบบการแตกกิ่งได้นะคะ ก็จะเป็นอัตโนมัติซ้ายขวา หรือว่าแมนนวลย้ายเองได้นะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ นอกจากเปลี่ยนกิ่ง ซ้ายขวาได้แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถนะคะ เปลี่ยนสีของกิ่งหรือว่าหัวข้อก็ได้ค่ะ ก็เปลี่ยนได้เลย จะเป็นสีแบบไหนหรือว่าต้องการโทนไหนก็เปลี่ยนได้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราแบบได้สีที่ถูกใจแล้วเนี่ย ต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูแถบด้านบนต่อนะคะ ก็แถบด้านบนเนี่ย มันก็จะมี ขยาย มีซูม เราก็เลือกได้ว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราคลิกที่ข้างๆนะคะ ข้างๆเนี่ยมันก็จะบอกสิ่งที่เราแท็ก text นะคะ สิ่งที่เราเขียนไปทั้งหมด ตัวอักษร ประโยคที่เราเขียนไปทั้งหมด ต่อมาก็จะเป็นธีมของ Mindmap อะค่ะ ของเขาเขาจะมีธีมให้มาเยอะพอสมควร เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาธีมไหน ของเราจะเอาเป็นแบบ ดั้งเดิม เราชอบแบบดั้งเดิม มันก็คลิกแบบดั้งเดิม จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้ในMacBook เนี่ย มันก็สามารถเพิ่มอีโมจิได้นะคะ ในส่วนการเพิ่มอีโมจิก็เพิ่มเหมือนแท็บก็คลิกที่ตัวหนังสือแล้วก็เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็จะมีการโฟกัส ก็คือว่าเราจะสามารถโฟกัสได้ว่า เหมือนอย่างเช่นเวลาเรา present อย่างเงี้ย เราก็สามารถโฟกัสว่าเราจะโฟกัสของหัวข้อก่อน แล้วก็มาโฟกัสของกิ่ง หัวข้อย่อย แล้วก็กิ่งต่างๆได้ค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ เมื่อเรา ขั้นตอนต่อมา ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็น มันก็จะมีการ ไม่จำเป็นต้องไปดูแถบข้างบน แถบเครื่องมือข้างบนก็ได้ เราสามารถคลิกของ กด Ctrl ค้าง แล้วก็คลิกขวา มันก็จะมีแถบเครื่องมือด้านข้างมาให้ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราจะ เลือกใช้แบบไหน จะได้ไม่ต้อง เราสามารถเป็นเหมือน แถบเครื่องมือลัด ใช่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเซฟนะคะ ซึ่งการเซฟแล้วก็เซฟ แล้วก็สามารถปริ้น ออกมาเป็น Mindmap ก็จะปริ้นออกมาเป็นรูปภาพค่ะ ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพ แล้วก็ออกมาเป็น Mindmap ตามที่เราได้ทำไว้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การ วิธีการ ทำ Mindmap โดยใช้แอปพลิเคชัน Simplemind นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนมากๆเลยนะคะ ก็เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำเล็กน้อยนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ